คู่รักดาราดัง จดทะเบียนสมรสแล้ว เปิดใจสาเหตุ รอฤกษ์แต่งปี หกเจ็ด จดทะเบียนสมรสแล้วอีกหนึ่งปีค่อยแต่ง อีกหนึ่งคู่รักที่จดทะเบียนสมรสกันไปแล้วระหว่าง ตูมตาม-ยุทธนา เฟื่องกลาง และ อาหลีอัธริญญา พึ่งสินศรีกุล ใช้ชีวิตคู่แบบสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ แต่สำหรับเรื่องพิธีฉลองวิวาห์ยังคงต้องรอฤกษ์งามยามดี อีกหนึ่งปีข้างหน้าวงวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความยินดีกับหนุ่มตูมตาม และสาวอาหลี หลังจดทะเบียนสมรส ตูมตามโพสต์แจ้งข่าวดีลงในอินสตาแกรม บอกว่ามีสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะ เรื่องที่ดีที่สุดของปีนี้ แอบเก็บไว้สักพัก เพื่อที่จะมารอเป็นของขวัญส่งท้ายปี ส่วนงานพิธีตั้งใจรอบ้านเสร็จก็ขึ้นบ้านใหม่พร้อมกันเลยเนาะ ยุทธนารัก อัธริญญานะจ๊ะ อัธริญญารักยุทธนา สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าจ้า สำหรับพิธีการแต่งงาน หนุ่มตูมตามเปิดใจผ่านสื่อบอกว่าจริงๆฤกษ์ที่ดีคือปลายปีที่แล้ว แต่กระชั้นชิดไปไม่ทันแล้ว มีฤกษ์ที่ดีอีกก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลย กลายเป็นอีกหนึ่งปีข้างหน้า ต้องรอฤกษ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่สาวอาหลีบอกว่าอยากรอให้บ้านเสร็จ เพราะอยากจัดงานที่บ้าน ก็เลยเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุผลก็มีแค่นี้เอง ทำบ้านให้เป็นเรือนหอ และก็ถือโอกาสทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ไปด้วยเลย